สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับ โอ้โหอีดำแจ๊ะบุกเข้าไปคอมเมนต์ช่องอีบานนะครับนะ นะครับ เอาลูกมาอ้างอีกแล้วครับ นะครับ เอาลูกมาอ้างอีกแล้วครับ อ่ะย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง <coughs> ท่านใดเข้ามานะครับ เข้าใจว่าสิ่งที่ผมเล่าเป็นนิทาน กดหัวใจมาครับ กดไลค์มาครับ เอฟ ซี ครับรัวๆครับ เอฟ ซี ครับล่าสุดนะ เอฟ ซี ครับดำแจ๊ะในนิทานเรื่องนี้ เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ช่องอีบานนะครับ ทีนี้อีบานเนี่ยก็พยายามจะพูดถึงเรื่องของคนที่ติดคุก ในคดีป่าแหว่งนะครับคดีต่างๆนะครับ ก็พยายามเข้าไปคอมเมนต์พยายามพูดอยู่อีบาอีดำเข้าไปคอมเมนต์ว่า คนที่ติดคุกกันอ่ะ เขามีคดีอื่นแรงฝ่าก่อนแล้วค่ะ แม่ <coughs> แต่บางคนมาเหมาว่าเป็นคดีป่าแหว่ง ก็ไอ้ที่เขาโดนจับเนี่ย เขาโดนจับคดีป่าแหว่งอีควายอีดำคนนั้นเขามีคดีอื่น แรงฝ่าก่อนแล้วค่ะแม่ แต่บางคนมาเหมาว่าเป็นคดีป่าแหว่ง มึงคอมเมนต์อย่างนี้คือหมายความว่าไงอีดำอีควาย คือเขาโดนจับคดีป่าแหว่งเขาไม่มีเงินเสียค่าปรับ มึงไม่เข้าใจเหรอ คดีอื่นส่วนคดีอื่น คดีอื่นน่ะไม่เกี่ยว เมียเขาว่าติดอยู่แล้ว อันนี้มันส่วนส่วนเมียของเขา แต่นี่สามีเขา จริงไหมอ่ะ แล้วมึงการมึงเข้าไปคอมเมนต์อย่างเงี้ยคือมึงโยนความผิดให้เขาอีกหืมไปโยนความผิดให้เขาอีก ฮะ ว่าตะเคียดอ่ะ พี่พลปวกเนี่ยเขามีคดีฟาร์มอยู่แล้วไอ้คดีฟาร์มนั้นคือส่วนคดีฟาร์มนั้นจริงปะแต่เนี้ยนะครับ มันคือคดีป่าแหวงที่พวกมึงสามตัวสี่ตัวไปร้องเรียนกันอะไอ้หัวปลาไหลมึง อีบาน ไอ้ช่างซอก ไปร้องเรียนกันเพื่อที่จะได้ใหญ่ทู่สุดท้ายมันก็มาลงที่ชาวบ้าน พวกมึงเคยหัดยอมรับความจริงกันไหมอีดำยังไม่พอนะครับ อีนี้เอาลูกมาอ้างอีกแล้วครับว่า ก็พูดได้สิ ลูกคุณไม่ได้ตุยคือว่าใหญ่ทู่ครับ ว่าใหญ่ทู่ว่าก็พูดได้สิ ลูกคุณไม่ได้ตุยเนาะถ้าลูกฉันไม่ตุยฉันก็จะลำรับจ้างบ้างแหละนะทำไมมึงต้องเอาลูกมาอ้างกูถามมึงหน่อยว่าทำไมมึงต้องเอาลูกมาอ้างไม่เข้าใจ ลูกมึงตุยแล้วยังไง ลูกมึงตุยแล้วมึงทำสันดานหมาได้เหรอลูกมึงตุยแล้วมึงทำสันดานชั่วได้เหรอกูถามมึงหน่อยสิฮะ กูถามหน่อย ลูกมึงตุย แล้วมึงทำสันดานต่ำๆอย่างนี้ได้เหรอไปซื้อที่ป่าสงวนไปร้องเรียนของชาวบ้านไปพาถึงชาวบ้าน ไปเล่นยายทู่ ล่าสุดก็มาเล่นผู้ช่วยจอร์จ หืม นะ ล่าสุดก็มาเล่นผู้ช่วยจอร์จ มึงทำร้ายทุกคนเลย ที่เคยอยู่กับมึง มึงทำร้ายเขาหมดเลย กูไม่เข้าใจเลยว่ะ หืม นะครับ ลูกมึงจะตุยมึงอ้างลูกมึงตุยอ้างลูกมึงตุยเหรอ ก็พูดได้เนาะ ลูกคุณไม่ได้ตุยเนาะ ถ้าลูกฉันไม่ตุยฉันก็จะลำรับจ้างบ้างแหละ นะ คือ เอฟ ซี ฟังผมนะครับอีนี่นะผมบอกให้ คนอย่างอีดำแจ๊ะนะไม่มีความสำนึกหรอกครับผมบอก เอฟ ซี ไว้เลย ไม่มีความสำนึกไม่มีความสำเนียก ชีวิตนะครับ ก็จะอ้างลูกตุยตลอดไม่เคยทำอะไร นะครับ แล้วเรื่องคดีป่าแหว่งก็ไม่ยอมรับ ไปบอกว่าคนที่ติดคุกเนี่ย ตะเคียดเนี่ยพี่ของโพนปวกเนี่ยมีคดีความติดตัวอยู่แล้ว มีคดีแรง แต่ที่เขาติดคุกนี่เพราะว่ามึง เข้าใจไหม เพราะพวกมึงไปกลั่นแกล้งเขาไง มึงจะเล่นยายทู่ แต่ไปโดนเขาเขาไปเกี่ยวอะไรด้วยกูถามหน่อย เขาไม่ได้มารู้สี่รู้แปดรู้ห้าอะไร แล้วพวกมึงมาทำอย่างเงี้ยคืออะไรมึงตอบกูสิ อ่ะกูพูดถูกไหมล่ะ อ่ะ ถ้าให้กูพูดอ่ะกูพูดถูกไหมล่ะ เออแต่สิ่งที่พวกมึงทำกันมันระยำตำบอล นะ สิ่งที่พวกมึงทำอ่ะ มันเกินจะเยียวยากัน มันสมควรไหมกูถามหน่อยว่ามันสมควรไหม สิ่งที่พวกมึงทำมาตอนเนี้ยมึงไปร้องเรียนชาวบ้านเนี่ย อืม นะ กูอยากจะฝากให้พวกมึงคิด นะ จะฝากให้พวกมึงคิดพิจารณากัน พวกมึงจะทำอะไรพวกมึงก็ทำกันไป พวกมึงจะแก้ตัวพวกมึงจะแถแล้วก็แถกันไปแต่สิ่งที่ชาวบ้านโดนเขาไม่ควรที่ต้องมาโดนไง มึงเข้าใจปะล่ะ เออ นะครับไปคอมเมนต์ส้นตีนแบบนี้ไม่สำนึกอีเหี้ยนี่ไม่สำนึกผมบอกแล้วว่าอีเหี้ยนี่ไม่สำนึก สำนึกมันจะพิมพ์อย่างนี้เหรอครับ เอฟ ซี ครับผมถามแม่หน่อย ฮะ เดี๋ยวมึงเดินทางมาสั่งข้า อีบานพูดถึงกูมึงไม่กล้าตอบอีบานเลย เรื่องทำนม นะขี้เกียจใส่เสื้อในค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ นะครับ กูบอกเลยว่ามึงกับกูเจอกันเต็มระบบอีดำแจ๊ะ มึงจำกูไว้นะ มึงกับกูเจอกันเต็มระบบไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อน นะมึงจำเอาไว้ ถ้ามึงยังทำตัวแบบนี้อยู่ นะมึงเจอกูเต็มกราฟ นะ เพราะฉะนั้น วันนี้กูจะฝากบอกถึงมึงนะอีดำแจ๊คคนอย่างมึงมันไม่สำนึกแม่งคนติดคุกไปไปไปใส่ร้ายนะไปใส่ร้ายเขาอีกว่าเขามีคดีคดีคดีแรงอยู่แล้ว มึงเคยโทษตัวเองไหมไอ้สัตว์ กูนี่แหละ กูจะประกาศตรงนี้แหละว่าจะเอามึงเข้าคุก นะ ถ้าตราบใดถ้ามึงยังทำตัวถ้ามึงยังไม่สำนึกแบบนี้อยู่ถ้าตราบใดที่มึงยังทำตัวแบบนี้อยู่ เจอกัน เต็มระบบ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ โอเคไหม โอเคไหมครับ ถ้ามึงยังมีพฤติกรรมชั่วๆแบบนี้อยู่ นะครับ เจอกัน นะ เจอกันเต็มระบบ เจอเต็มพิกัด นะอีดำแจ๊ะ นะครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะครับ อะไรที่เบาได้ก็เบาซะ นะ